望你余生涉水而去的孤独。
บอกว่าภายใน3 วันจะต้องฟื้นแน่เลยตอนนี้5 วันแล้วทำไมยังไม่เห็นดีขึ้นเลย
วอนฝ่าบาททรงอภัยด้วยกระหม่อมสุดความสามารถแล้วทั้งฝังเข็มรมความร้อนทุกวิธีที่คิดออกก็นำมาใช้ทั้งหมด แต่ชิงไห่กงก็ยังหมดสติกระหม่อมไม่มีแผนที่ใช้ได้แล้ว
เจ้า
หมดมุก
ฝ่าบาทฝ่าบาท สู้หลงเฟยให้คนมาบอกว่าคนพบวิธีในตำราแสงสว่างแล้วให้พระองค์รีบเสด็จสักรอบ
ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ หากเกิดอะไรขึ้นข้าจะเอาผิดเจ้า
อุ้ย
พบอะไรในตำราแสงสว่างเลย
เมื่อครู่ตอนปี้จือรินน้ำชาให้หม่อมฉันไม่ระวังทำน้ำกระเด็นใส่ตำรา
นี่หมายความว่ายังไง
นี่คือภาษาจู้เหนียนโบราณสิ่งที่บอกไว้ในนี้ผู้ที่ถูกพิษ ไม่ว่าจะเป็นพิษใดหากได้รับการดูแลจากเทพเจ้าหางมังกรก็จะหายดีได้
การดูแลจากเทพเจ้าหามังกร
หม่อมฉันยังเป็นเด็กอยู่ในวังจู้เหนียนเคยได้ยินเรื่องราวมาบ้างมีคนออกทะเลไปหาเทพเจ้าหางมังกรเพื่อขอยาแต่เทพเจ้าหางมังกรไม่ประทานให้ตอนนี้ทุกคนล้วนคิดว่านั่นเป็นยาอมตะ แต่ตอนนี้ดูไปแล้ว มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นยาถอนพิษ
ข้ารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพียงตำนานและการอธิษฐานแล้ว
ฝ่าบาทเป็นเช่นนี้เพคะ ที่เหลยโจเมื่อหลายพันปีก่อนในตำนานที่เล่าต่อกันมาเคยพูดถึง เส้นผมเลือดและเกล็ดของเทพเจ้าหางมังกรว่าสามารถทำเป็นยารักษาคนได้ในเมื่อในตำราแสงสว่างมีบันทึกไว้เช่นนี้ ก็เห็นชัดว่าตำราพวกนี้ไม่แน่ว่าจะได้ความหมายซะทีเดียว
ถ้าพูดแบบนี้แล้วก็มุกเงือกไงมุกเงือกจะทำได้ไหม
มุกเงือก มุกเงือกเป็นน้ำตาของเทพเจ้าหางมังกรสมควรได้
มุกเงือกใช่แล้ว
แม้ทีหลันจะไม่รู้รายละเอียดแต่รู้ว่าฝ่าบาททรงกำลังกังวลอะไร ฝ่าบาททรงรีบไปช่วยคนเถอะ
มู่เต๋อชิ่งเร็ว
ฝ่าบาท
ไปนำมุกเงือกมาให้ข้าเร็ว
พะยะค่ะ
บาทสำนักหมอหลวงนำมุกเงือกบดลงไปในยาแล้ว
นี่ ฟางไห่ซื่อไปซีหนานแล้ว หากเจ้ายังปล่อยมืออยู่แบบนี้ ก็จะต้องห่างกันเหมือนอยู่คนละโลกแล้ว นางต้องเสียใจไปจนตายแน่ ถึงเวลา ข้าก็ไม่แน่ว่าจะปกป้องนางได้ ดังนั้น ถือซะว่าเป็นเพราะคิดถึงนางห่วงนาง เจ้าก็ต้องฟื้นขึ้นมาเร็วๆ เจ้าเข้าใจไหม เจนหมิงเจนหมิงเจนหมิงหมอหลวงหมอหลวง
ฮะ โอ้เอาไหนอะไร
นี่ มันอะไรอีก
โอ้ อะไรอีกอะไรอีกโอ้
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ฝ่าบาททรงอย่ากังวล น่าจะเป็นเพราะมุกเงือกขับพิษในกายออกมาบ้างแล้วชิงไห่กง ไม่มีอันตรายถึงชีวิตชั่วคราวพะยะค่ะ